ดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวหลุยส์ สายบันเทิงเนาะ มื้อนี้สิมากินก้อยกุ้ง ใส่มะกอก เรือมะกอกนี่นะ เดี๋ยวมากินกันเลยเด้อ มาเด้อ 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 มากินนำกัน
ห้องพี่หน่อย
แซ่บหลายๆ นี่นี่นี่ แบบคือบ้านเฮานะ ผักแบบ มีผักสะเม็กด้วย ที่คือผักสะเม็ก ก้อยกุ้งก็ใส่หมากถั่ว ใส่หมากกอก แซ่บแซ่บ มาเด้อ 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 ใส่มือเด้อ กุ้งกับกุ้ง กุ้งดิบเด้อ ไผบ่กินดิบก็ขอโทษเด้อเนี่ย แซ่บแซ่บ
ต้องกินค่ะ
ช่องวัน คือมันคือทำอ่ะ คือทำคนบ่ แซ่บแซ่บแซ่บ มา มา มากินนำกัน แซ่บได้หลาย นี่นี่กุ้ง กุ้งสดสด หวานจ่อยๆ อร่อย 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 มาเด้อ มาเด้อ ใส่มือแล้วจั่งแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ แบบก้อยแบบคือบ้านเฮานะ ก้อยใส่มะกอก มันมะกอก แซ่บ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกินกันมีก่อนนะ มักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ก็อร่อย
พอ บ่ได้อยากเว้าหลายก่อน